สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญธรรมนำโชคนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินจะมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่ด้วงนะครับ ปู่ด้วงกับย่าแดงนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของปู่ด้วงนะครับ เข้าศูนย์เก้านะครับ นี่ก็เป็นอุโบสถนะครับ ปูสาง ก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือพื้นนะครับ ฉาบภายนอกนะครับแต่ภายในเสร็จแล้วครับ ปูกระเบื้องอย่างดีนะครับ เป็นอุโบสถนะครับถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์จะเป็นอุโบสถที่สวยงามมากนะครับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับจะเดินทางมาทำบุญเดินทางมาได้นะครับ ที่วัดป่าแสงอรุณเทพนิมิตรนะครับ วัดป่าแสงอรุณเทพนิมิตรนะครับมาทำบุญกับปู่ด้วง นะครับ
มาเด้อปูเพิ่นจะไปสันเขาแล้ว
ปู่เพิ่งก็ว่าจะให้ตัวเลขแนวทางมากนะครับไปฝากทาง เอฟ ซี นะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์เก้านะครับ
เอา ทายเอาบักม่วงพร้อมบ่
<laughs> ครับ
มาเขียนเขียน
เขียนเอาไปเบ้าเอาจะเสียงปูเบ้าถอดจากอายคน
เขียนตัวเลข อย่าให้ปูเว้าเถอะอย่าให้ปูยากเอาไปโหลดปูว่าเขียนไปเลยเขียนไปเลย
เอาไปเลยแม่นบ่
ไปถ่ายบรรยากาศ
บ่เขียนไปเลยแล้วเขียนไปไทยนี่แหละเนาะเขียนไปกองสลาก
<laughs> เขียนไปไทย
เขียนไปกองสลาก
ค่ะปู เขียนไปไทยให้มันเขาคือเก่า งวดที่ผ่านมากับเขาศูนย์เก่านะคะ เอฟ ซี ใช่
รัฐบาลไทยป่ะครับปู่
อืม
ของปู่ด้วงนะครับพร้อมย่าแดงด้วยนะครับ
อ๋อ
เป็นของปู่ชุดหนึ่งนะครับของยาชุดหนึ่งนะครับ แต่จะ ลงให้ เอฟ ซี ภายในชุดเดียวกันนะครับ หมายพิจารณาเอานะครับ
เดี๋ยวขอสิ ขอสิลงอันนี้สักก่อนเดี๋ยวขอสิเอ็ดสองคลิปคลิปของยาแดงอันหนึ่งมันจัง เอฟ ซี จังสิบ่สับสน
อ๋อ
ข่อยสิเอ็ดสองใบเด้อเพราะว่าข่อยสิเอ็ด
แสดงว่า
สิไปถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งกับอันนี้ของปูอันนี้ของยามันจังสิ
โอเคโอเค
เฮาจังไปเฮ็ดแต่สั่นเพราะว่าคันใส่จังซี่ไปเดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าหลายมัน มันสับสน
อ่ะเอาของปู่ดวงไปก่อนนะครับ
อ่ะเขียน
เขียนน่ะมันถึกในแหละเรื่องมันแก้ดูหลายเจ้า ตำหน้าตำหลังเขียนเลย
เขียนย่ำใดผิดย่ำนั้นวะปู ปูหัว เขียนย่ำใดบ่ถือจักเถื่อ เขียนอยู่ใส่
อ่ะวันนี้เอาชัวร์ๆเอาเป๊ะๆสามตัวสองตัว
ปิดปิด
สำหรับแนวทางของปูนะครับเพิ่นให้มาแนวทางสามตัวจะมีอยู่สามชุดนะครับ สาม สอง เก้า สาม สอง ศูนย์และสาม สอง หนึ่งนะครับ
เป๊ะ
อันนี้เป็นแนวทางบนนะครับสำหรับแนวทางล่างนะครับปูให้มาสามชุดนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง หกและหนึ่ง เก้านะครับ เป็นของปู่ด้วงนะครับ
ใครที่เข้ามาติดตามนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้นะคะตัวเลขของปู่นะคะ รอแป๊บหนึ่งพี่น้อง วันที่ผ่านมากอะปู่หายจับคู่กับฮะ
สามคู่
ค่ะ หายสาม
อืมมันจะเป็นหก
โอ้เข้าไปกลับเนาะค่ะเนาะ
มาแล้ว มันจะเป็นหก หกศูนย์เจ็ดหกศูนย์แปดหกศูนย์เก้า
ค่ะแมนอยู่สามตัว
อืม
วันนี้ก็เลยมาตัด
มันมันจะเอาหกมาใส่มันเอาสามใส่
เกือบแตกสามตัว เกือบแตกสามตัวพี่น้อง
ปูกับเจเมนบ่เฮ็ดให้มันถือนะสมบัติ
เนาะ
ให้ลูกหลานได้เที่ยวมาเล่น หมองเย็นเย็น
ขี่รถมาทางพุ่นรถเอาบรรยากาศดีเนาะปูปูเขาทางพุ่นตลอดป่ะคะ
อืมขอบคุณเลยอ่ะ
เจ๊ต่างผัดอ้อมมาพี่
ก็มามาทางพี่เล็กก็อยากอายขี่รถเนาะ
โอ้ ปูคือขับรถชิวๆแต่ว่าขี่รถมาตามปูแล้วเอาบรรยากาศคือคักแค่ทางนั้นก็เลย
เอาหัวเคยเฮ็ดนะบัดนี้เขาควรสิอันเขาสิควรสิมาเทเด้ควรสิมาเทคอนกรีตมาถึงนี้
อ๋อ เต็มพอดีเนาะเหลือหน่อยๆนึงเนาะปู
เขามีโครงการมาแล้วเขามาไถไปให้แล้ว
ค่ะ อันนั้นบ่
มาเกตไปให้แล้ว
เทศบาลบ่ปู
นะ
เทศบาลบ่สิมาเฮ็ดให้
อืม
อ๋อ
ตุ้มอบตก็เจ้าอย่างนั้นรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ เอาเขียนแล้วบ่บุญธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอยู่ย่านผิด
จะตัดเอาเลย
ย่านเขียนผิด
เพราะว่าที่
อืมเขียนงามๆให้เขาเบิ่ง
เฮ็ดให้เป็นระเบียบ สองเก้าสองหนึ่ง
ไปให้เทิงเบิ่งเทิงหัว
สองศูนย์สองหนึ่ง
เป็นแต่อยากหัวนะ
เขียนกับผิดแล้วตัวแรกนั่นสองศูนย์ตัวที่สองสองหนึ่งสองเก้าเอาผิดแล้วล่ะบ่เป็นหยังเอาคืนละแถวคนละแถวก็ได้
ว่าเป็นหยัง
สองหนึ่งบัดนี้ เออ
ไปเขียนตามปูเด้
เออ
เออนั่นละอันนี้แหละ
ปูให้อันนี้เป็นแนวทางบนนะ
เออบน
มันจะมีชุดบนและชุดล่าง
เอาบนกลางล่างหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งเก้า
บนในวิ่งตัวใดปู วิ่งตัวใดค่ะ
เอามาสองเก้า
เลขวิ่งสองกับเก้าบ่
บ่วิ่งและเอาหมดทั้งสองสามเลย
อ๋อ ปูเอาจับคู่ให้เลยนะคะ พี่น้อง
จับไปแล้ว
ก็บ่หลายตัวดอกแต่ว่าปูเพิ่นไอ้ตัดหางมันมาพี่น้องคล้ายๆกับงวดที่แล้วล่ะเพิ่นให้สามหาง แล้วก็เอามาตัดเป็นสองตัวให้เป็นบนเป็นล่าง ซ้ำไปกลับเนาะปูเนาะ
อืม
บ่หลายดอก
อ๋อมันรถคันเก่าอยู่บ่ คันใหม่แม่นบ่
ขั้นเก่าครับ
คันเก่านั่นล่ะ
อันเก่า
แม่นบ่
คันรวยๆนั่นล่ะ
อันเก่าค่ะ อันรวยๆปูวะ
เนี่ยมาหม้องนั้นอยู่บ่
แม่นอยู่ค่ะ
แม่นี่ครับ
เอาขั้นนี้นะคะมา
คนยังถามอยู่ว่า
ว่า
คันรถเก๋งไปใส่คนบ่
โอ้
คันรถเก๋งไปอุดรข่อย
บ่แม่นว่าคล้ายไอ้คล้ายๆกับเพิ่นเห็นอยู่ในคลิปอีกคันหนึ่งหั่นนะ
เออ อืม
รถหลายคันพี่น้องมีหลายหม่องหลายบอนรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขเด้อพี่น้องเพิ่นสิไปไสปู
เวลาเสียรถเราไว้เนาะ มันแดด
ถอยห่มบ่เติมเงินโทรศัพท์ก็ต้องไปเติม เขียนถือระบบปันในบุญธรรม
คือพอได้พิษได้เขียนตามปูเลยดิ
เขียนตามคอยโลด อย่าอย่าผีกอย่าเบ
เนี่ยแวกซ้ายแวกขวา
อืม
เพิ่นขึ้นเพิ่นลงให้แล้ว
ไปสูงสู ง
เติมเงินก่อน เงินโทรศัพท์
ดังไฟเหรอบ่นี้ ดังไฟเหรอบ่
อยากให้
ก็เขียนหนังสืองาม
ชัด
แต่ทำเขียนหนังสืองามแต่ทิพย์ก็เขียนงามเด้
เขียนงาม เขียน ค่ะ
แสงทิพย์ก็เขียนงาม
ๆสำหรับแนวทางของปู่ด้วงนะครับ
สร้างศิลป์เนาะ เพิ่นฝากของเพิ่นฝากไป
เอาเจ้าก่อน
ผู้ฝากไป ผู้ฝากไปหา เอฟ ซี
ค่ะ
ไม่ใช่ยังไงก็ฝากแล้วเอาไป
โอ้
ปู่ด้วงว่าบ่ให้ตัดจักชุดนะครับเอาทั้งหมดนะครับแนวทางสองตัวก็ตัดมาจากหางนะครับสามตัวนะครับ สามสองเก้า สามสองศูนย์ สามสองหนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางรางมีสามชุดนะครับ สามชุดเท่านั้นนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งหกและหนึ่งเก้านะครับ
จะสิบ่ได้รอโดน จะสิแล้วปู่เพิ่นสิได้ไปสั่น
นะเดี๋ยวกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง
ย่า ย่าไปนำเด้อ
เขียนไว้เลยตัวนั้น
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ของปู่ด้วงนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ด้วงก็ให้ ศูนย์เก้า เข้าตรงๆนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภ ขอโชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ